ถ้าเป็นพัฒนาสตรีเนี่ยจะจะไม่เกี่ยวเรื่องเงินแต่ถ้าเป็นบทบาทใช่มันจะมีบทบาทเนาะบทบาทสตรี ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่อง พิจารณาให้สตรีในตำบลเราเนี่ยนะครับกลุ่มสตรีเฉพาะสตรีนะผู้ชายไม่เกี่ยวนะครับ เขาอยากทำอาชีพอะไรทำจริงไหมคณะ คณะเนี่ยคณะบทบาทสตรีเนี่ยก็จะมีเป็นเป็นเป็นคณะที่พิจารณาเป็นลำดับแรก นึกออกไหมครับ ตอนนี้ก็คือท่านนายกพันนีนะครับท่านเป็นหัวหน้าคณะอยู่นะครับ ตอนนี้แต่ว่าจะหมดวาระในวันที่สามสิบกันยาเพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อน อ่าหนังสือนะครับที่ให้ไปเนาะที่ส่งให้ไปก็คือส่งมาเลยครับ ชื่อเนาะบ้านละสองคนติ๊กๆคือเขาเอาแค่เก้าคนตำบลเนี่ย หนึ่งตำบลก็จะเอาแค่เก้าคนของเราแปดใช่ไหมมันจะขาดอีกหนึ่งถูกไหม ก็หมู่สามก็ใส่ชื่อนายกพันนีเข้าไปด้วยเลยนะครับอันนี้ของหมู่สามเนาะใส่ใส่ชื่อนายกเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นเก้าคน หมู่บ้านใส่มาก่อนสองคนแล้วก็เลือกมา อาจจะมาทั้งสองหรือสามคนมาประชุมกันอีกทีเพื่อเลือกคณะกรรมการให้เหลือเก้าคน แล้วก็จะเลือกประธานแล้วจะเลือกเลขาในวันนั้นเลย นะครับอันนี้ก็คือแนวทางของเขาเนาะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของหมู่บ้านก็คือส่งอย่างน้อยสองคน โอเคไหมครับสองคนอย่างน้อยสองคนส่งมาก่อนสองคนสองคนเนี่ยเขาก็จะมีตัวเต็งอยู่นั่นแหละจริงๆก็คืออยาก อยากได้ ตัวแทนหนึ่งหนึ่งคนต่อหนึ่งหมู่บ้านแหละเพราะว่าเวลา เวลาคนคนในบ้านเราเนาะเวลาอยากอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งแสนสองแสนเนี่ยมาทำอาชีพเนี่ย ถามว่า ดีไหมดีนะครับ มันดีเพราะว่าเงินมันดอกน้อยมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะคิดดูแทบ แทบไม่แทบไม่เสียดอกอะพูดง่ายพูดเรื่องดอกนี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับส่งสองปีอย่างเงี้ยนะครับส่งสี่งวดสองปีอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่ ดีมากแต่ว่า ไอ้ความดีมากมันก็มีแผลเนาะคือตำบลเราอาจารย์มีแผลไง คือไม่จ่ายไง ทำไมไม่จ่ายพอไม่จ่ายมันก็จะมีเป็นผลว่าข้างหน้าเขาพิจารณายากไงนึกออกไหม ปีที่แล้วก็มีคนส่งนะผมถามเลยว่าคุณทำจริงหรือเปล่า เออทำคุณทำจริงหรือเปล่าอาชีพ ให้ให้ผมไปดูไหมอะไรเงี้ย เออปรากฏว่า make sense ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าผมให้บอกว่าเออพี่ไปยื่นเลยนะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงคือเหมือนกับว่า จะเอาเงินมาหมุนอ่ะคือความคิดคนเราเนาะเห็นเงินตรงนี้อยากเอาเงินมาหมุนอ่ะจริงๆไม่ได้อย่างนั้นอ่ะคือคือเราปัดตกเลยไม่ต้องปรึกษาใครผมปัดตกเลย เออผมบอกเลยบอกแล้วผมก็โทรบอกผู้ใหญ่แล้วด้วยว่าผมจะปัดตก ขออนุญาตเลยผมปัดตกเพราะว่ามาเมคแน่นอน กลุ่มอาชีพมันก็ต้องมีรูปร่างใช่ไหมทำมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับมี กลุ่มมีอะไรขายยังไงไงมันต้องมีรูปร่างอยู่แล้วถ้าอย่างเงี้ยได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นบทแรกที่เราจะต้องหามาคือมาหามาสองคนแล้วก็มาเลือกเก้าคนที่อบตแต่ว่ายังไม่รู้ว่าไหนนะนะครับ ก็ส่งมาครับมีมี มีหนังสือเนาะที่ส่งมาให้นะครับก็เลือกก็เลือกคนที่เรานั่นแหละไว้ใจคุยง่ายอะไรอย่างนี้แหละเออคนที่ทำงาน